สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันช่วงเช้าวันนี้ ใกล้ๆหกโมงเช้าครับหนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปด มีข่าวดีมากเกี่ยวกับบัตรคนจนมาบอกครับ คณะรัฐมนตรีอนุมัติ เพิ่มเงิน วงเงินซื้อสินค้าปกติ บวกกับเงินเพิ่ม ทำให้สองเดือน ที่จะอธิบายต่อไปนี้ รวมจะมีวงเงินซื้อสินค้าทั้งหมด สองพันสามร้อย บาท ก่อนที่จะเล่าเรื่องนี้ครับ มาดูวันที่หนึ่งตุลาคมก็คือวันนี้ก่อนนะครับ วงเงินบัตรคนจนเข้าเท่าเดิมนะครับหนึ่งตุลาคมนี่ วงเงินซื้อสินค้าสามร้อย ค่าแก๊ส แปดสิบ บาทต่อสามเดือนใช้ได้ตั้งแต่หนึ่งตุลาคมหกแปดถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมหกแปดนะครับ แล้วก็ค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบ เข้าแล้วนะครับนำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไปใช้ได้วงเงินซื้อสินค้าสามร้อยกับค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบนี่ใช้ได้ตั้งแต่วันนี้หนึ่งตุลาคมหกแปดจนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมหกแปดนะครับส่วนค่าก๊าซหุงต้มนี่ใช้วันไหนก็ได้ตั้งแต่หนึ่งตุลาคมหกแปด ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมหกแปดนะครับแปดสิบบาทต่อสามเดือนนะครับอันนี้เข้าตามปกตินะครับเข้าเท่าเดิมวันนี้หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปด ส่วนข่าวดีมากก็คือ เมื่อคืน ที่ผ่านมานะครับ มีการประชุมครม.สามสิบ กันยายนสองห้าหกแปด ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายงบกลางปีงบประมาณสองห้าหกแปดวงเงิน สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาทให้กองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมเพื่อใช้เติมเงินเข้าไปยังบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนี่แหละครับ ครอบคลุมผู้มีรายได้น้อยจำนวน สิบสามจุดสี่ ล้านคนนะครับ โดย เติมให้คนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเข้าบัตรคนจน แบ่งเติมสองเดือนครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนี่ให้ในเดือน ให้เดือนพฤศจิกายนแปดร้อยห้าสิบ บาทและให้เดือนธันวาคมแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โดยวงเงินซื้อสินค้าปกติบวกวงเงินเพิ่ม หนึ่งพันเจ็ดร้อย นี่ รวมสองเดือนจะมีวงเงินซื้อสินค้า สองพันสามร้อย บาท ดูตามตารางครับเดือนพฤศจิกายนนะครับ วงเงินซื้อสินค้าปกติจะเข้าสามร้อย เงินเพิ่ม แปดร้อยห้าสิบครับ รวมเดือนพฤศจิกายนจะได้ใช้เงินซื้อสินค้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ แล้วก็เดือนธันวา หกแปด วงเงินซื้อสินค้าปกติสามร้อยก็เข้าเหมือนเดิมทุกประการนะครับเงินเพิ่ม แปดร้อยห้าสิบครับ ก็ทำให้เดือนธันวาคมได้ซื้อสินค้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รวมสองเดือนพฤศจิกากับธันวา ทั้งเงินปกติเดือนละสามร้อยและเงินเพิ่ม หนึ่งพันเจ็ดร้อย แบ่งให้เดือนละแปดร้อยห้าสิบก็มีวงเงินซื้อสินค้าทั้งสิ้น สองพันสามร้อย บาทในสองเดือนนี้คือพฤศจิกากับธันวาคมหกแปดครับแสดงความยินดีด้วยกับผู้ได้รับสิทธิ์ บัตรคนจนนะครับ สามารถ ใช้ได้ตาม ในเดือนนะครับในเดือนพฤศจิกากับในเดือนธันวาใช้ครั้งเดียวไปเลยก็ได้นะครับหรือแบ่งใช้เป็นรายวันวันละเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราจะวางแผนการใช้เงินนะครับ นำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไปซื้อกับ ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการครับ ทั้งหมดคือข่าวดีมากด้านบัตรคนจนนำมาบอกเช้าวันนี้หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดครับสวัสดีครับ